ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ตอนนี้ผมเปิดรับบริจาคค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟ เพราะตอนนี้ผมตกงาน ก็เลยต้องขอความกรุณาผู้ที่มีเงินเหลือสักเล็กน้อย หากต้องการช่วยเหลือผม มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะครับ ตอนที่ 1743 เลือดและน้ำตา กลุ่มเทวดาถูกแมลงกินเนื้อสามขาไล่ล่าและวิ่งไปทุกที่ อย่างไรก็ตามแมลงกินเนื้อสามขาติดอยู่กับพวกมัน และขุดเข้าไปร่างของพวกมันและกินอย่างดุเดือด เสียงร้องอันเยือกเย็นดังก้องไปทั่วทะเลสาบ เมื่อเสียงร้องหายไป เทวดาทั้งหมดก็ถูกแมลงกินเนื้อสามขากินหมด ร่างโคลนพลังวิญญาณหลายสิบร่างบินออกมาจากจางลั่วเฉิน พวกเขารวบรวมอาวุธเซียนและภาชนะเก็บของที่เทวดาทิ้งเอาไว้ ล้วนแต่เป็นของที่มีค่าที่สามารถขายกับเซียนได้ ปีศาจหนุ่มหัวเราะเสียงดัง
<laughs> ท่านเฮยและท่านเฉินมีพลังมาก ท่านสามารถฆ่าคนของโลกสวรรค์16คนได้อย่างง่ายดายกลยุทธ์เหล่านี้ ทักษะเหล่านี้ข้าประทับใจมาก ท่านเฉิน ท่านเป็นอะไร
ร่างโคลนพลังสมาธิหยิบศพทะเลสาบที่ถูกตัดเป็น6ชิ้นขึ้นมาและนำไปต่อหน้าจางลั่วเฉิน เขาวางนิ้วบนศีรษะที่ไม่เป็นอันตรายและเริ่มตรวจสอบ ทะเลปานยังไม่ถูกทำลายและวิญญาณเสียของเขายังคงอยู่ เขายังไม่ตายอย่างสมบูรณ์ อาจจะมีหวังอยู่บ้าง ศพที่พังนี้คือผู้ฝนของโลกคุนหลุนที่เพิ่งถูกสังหารโดยราชาเซียนขั้นที่6อย่างไรก็ตามผู้ชายคนนี้ค่อนข้างน่าประทับใจ เขาโดนโจมตีด้วยวิชากระบี่ของราชาเซียนขั้นที่6แต่มันพลาดทะเลปานของเขาไป และเขาก็ได้ช่วยวิญญาณเซียนของเขาเอาไว้ นี่เป็นวิธีเดียวที่เขามีโอกาสกลับมามีชีวิตอีกครั้ง จางลั่วเฉินปลดปล่อยพลังสมาธิของเขาเพื่อรวบรวมชิ้นส่วนที่แตกหักเข้าด้วยกัน และหยิบดอกบัวสีเขียวออกมา มันเขียวยิ่งกว่าหยกและเปล่งประกายด้วยแสงสีเขียว ความเขียวขจีบรรจุพลังปราณอันทรงพลังและพันรอบชิ้นส่วน6ชิ้น ครู่ต่อมาชิ้นส่วนต่างๆก็เชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว พลังชีวิตก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เลือดเริ่มไหล ดวงตาเปิดขึ้น และร่างกายก็เดินออกมาจากแสง ราชาเซียนครึ่งก้าวนี้เป็นราชาเซียนของประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกแยกออกจากกัน แต่วิญญาณเซียนของเขายังคงตื่นอยู่ เขาคิดว่าเขาจะตายในไม่ช้า และไม่คิดว่าจางลั่วเฉินจะช่วยเขาได้ ในโรงฝึกเทียนลั่ว ราชาเซียนของประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งรังแกจางลั่วเฉิน โดยบอกว่าเขาเป็นคนทรยศ และไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมโลกคุนหลุน ตอนนี้เขารู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูก ผู้ทรยศของโลกคุนหลุนสามารถช่วยเขาได้ยังไง ความมีน้ำใจของจางลั่วเฉินทำให้เขารู้สึกไม่มีนัยสำคัญมาก ขอบคุณมาก เขาคงคำนับให้จางลั่วเฉิน โดยไม่รู้สึกรังเกียจหรือเกลียดชังอีกต่อไป กลับรู้สึกประทับใจแทน จากนี้ไปถ้าใครกล้าพูดว่า จางลั่วเฉินเป็นคนทรยศ เขาจะเป็นคนแรกที่ทุบตีพวกเขา จางลั่วเฉินศึกษาดอกบัวสีเขียวด้วยความสงสัย ก่อนหน้านี้เมื่อเขาเปิดใช้งานดอกบัว เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแปลกๆเล็กน้อยจากก้นทะเลสาบ อาการสั่นเหล่านั้นก็หายไปทันที ข้าคิดไปเองอย่างนั้นเหรอ เขาปล่อยพลังสมาธิออกไปตรวจสอบใต้ทะเลสาบและไม่พบอะไรเลย มีลมพัด สตรีพันดาราซึ่งแต่งตัวเป็นผู้ชายปรากฏตัวขึ้นเหนือศีรษะของเขาและกล่าวว่า ข้าได้ใช้ดวงตาต้นกำเนิดของข้าตรวจสอบแล้ว1 ใน 4ราชาเซียนทั้งหมดจากโลกสวรรค์ในดินแดนสวรรค์แห่งความจริงนั้นอยู่ภายในค่ายกลมนต์เสน่ห์แม้ว่าเจ้าจะไปเจ้าก็ไม่สามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ และเป็นเจ้าที่จะตายแทน ข้าไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องของเจ้านะ จางเฉินกล่าว สตรีพันดาราไม่รู้ว่าทำไมนางจึงมาหยุดชายผู้น่ารำคาญคนนี้ นางแค่รู้สึกว่านางจะไม่มีความสุขถ้าเขาตายที่นี่ แต่นางจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไป บางทีอาจเป็นเพราะจางลั่วเฉินเป็นบุคคลแรกในขั้นเดียวกันที่ทำให้นางรู้สึกล้มเหลว แม้ว่าจางลั่วเฉินจะต้องพ่ายแพ้หรือตายแต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้ด้วยมือของนาง และตายภายใต้กระบี่ของนาง สตรีพันดารายกคางขึ้นและกล่าวว่า ข้าไม่อยากเห็นอะไรก็ตามที่ต้องการฆ่าตัวตายแม้แต่สุนัขนับประสาอะไรกับมนุษย์อย่างเจ้า แน่นอนหากเจ้ายืนกรานที่จะทำเช่นนั้นให้สิ่งนั้นแก่ข้าก่อนมิเช่นนั้นถ้าเจ้าตายมันจะตกไปอยู่ในมือของโลกสวรรค์มันจะลำบากสำหรับข้า จางลั่วเฉินไม่รู้ว่านางหมายถึงจดหมายแต่งงาน หรือความลึกลับแห่งความจริงถ้าเป็นจดหมายแต่งงานจางลั่วเฉินก็คิดจะมอบให้นางจริงๆ ท้ายที่สุดเขาก็ไม่มีความมั่นใจมากนักในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกัน สำหรับความลึกลับแห่งความจริงเขาจะไม่มอบสิ่งเหล่านั้นแม้ว่าเขาจะตายก็ตาม เซียวเฮยนักพจน์เต่าตัวน้อยอัศจรรย์และเย่หงเล่ยต่างก็จ้องมองไปที่จางลั่วเฉินเพื่อรอการตัดสินใจของเขา แขนของฉือว่านซุยพิการทั้งคู่เขายืนอยู่บนผิวน้ำทะเลสาบจ้องมองอย่างว่างเปล่าไปที่โรงฝึกสวีหมีที่เกิดจากภาพลวงตา ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถมองผ่านมันไปยังผู้ฝึกฝนในโลกคุนหลุน ที่อยู่ข้างในได้ ตอนนี้พวกเขาจะต้องถูกปราบปรามอย่างไร้ความปราณี โดยโลกสวรรค์และไม่สามารถรอดได้ ริมฝีปากของเขากระตุกในขณะที่หัวใจภายในของเขาเริ่มต่อสู้ ภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของทุกคนขาของเขางอลงและคุกเข่าต่อหน้าจางลั่วเฉินเขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา จางลั่วเฉิน ช่วยโลกกุนหลุนด้วย มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยได้ในตอนนี้ หากพวกเขาทั้งหมดตายไปในโลกฝึกสวิหมี โลกกุนหลุนก็คงจะ จบลงแล้วจริงๆจางลั่วเฉินจ้องมองไปที่ใบหน้าที่ซีดขาวของชิวว่านซุย ราชาผู้สูงศักดิ์เช่นเขาคุกเข่าลงต่อหน้าศัตรูเขาจริงๆนี่มันเกินความคาดหมายของจางลั่วเฉินจริงๆ บางทีชะตากรรมและเกียรติยศของโลกคุนหลุนอาจเหนือกว่าศักดิ์ศรีและความเกลียดชังของเขาเองมานานแล้ว สตรีพันดารากอกตาโดยไม่คิดว่าชิวเว่นซุยยังคงไม่รู้ความจริง นั่นไม่ใช่แม้แต่โรงฝึกสวีหมี มันเป็นกับดักที่เกิดจากภาพลวงตา จางลั่วเฉินจะต่อสู้กับโลกสวรรค์ทั้งหมดตัวเองได้ยังไง จางลั่วเฉินยอมแพ้เถอะ โลกสวรรค์ต้องการทำลายโลกขุนหลุนอย่างชัดเจนไม่มีเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องกระโดดเข้าไปในกับดัก นักพจน์เต่าตัวน้อยอัศจรรย์กล่าว เส้นเลือดฝอยในดวงตาของฉือว่านซุยกำลังจะระเบิด เขาร้องไห้เป็นเลือดและตะโกนว่า ข้าขอโทษจางลั่วเฉิน ให้อภัยข้าด้วย การต่อสู้ของเราข้าไม่ควรใช้เด็กสองคนนั้น ถ้าเจ้าเกลียดข้าเจ้าสามารถฆ่าข้าได้ แต่เจ้าไม่สามารถดูเด็กสองคนนั้นตายได้ในนั้น จางลั่วเฉินจะไม่เกลียดฉือว่านซุยได้ยังไง เขาเป็นคนที่กระตุ้นให้ฉือคุนหลุนและฉือคงเย่ฆ่าจางลั่วเฉิน เขาเป็นคนเลวทรามมาก ไม่มีใครรู้ว่าจางลั่วเฉินเจ็บปวดอย่างไรในตอนนั้น ในทางกลับกัน จางลั่วเฉินได้สังหารครอบครัวของฉือว่านซุยทั้งหมด เขาจะไม่เจ็บปวดเช่นกันได้ยังไง หากการต่อสู้มา800 ปีก่อนไม่เกิดขึ้น ฉือว่านซุยและจางลั่วเฉินก็ไม่ใช่ศัตรูกัน ความคิดของเขาต่อสู้กันเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะพูดว่า ลุกขึ้น จางลั่วเฉินเอื้อมมือไปคว้าไหล่ของฉือว่านซุยและดึงเขาขึ้นมา ในขณะนั้นพลังของดอกบัวสีเขียวก็ระเบิดออกมาอีกครั้ง เข้าสู่ร่างกายของฉือว่านซุย พรึบ แขนที่หักของฉือว่านซุยงอกออกมา แม้แต่อาการบาดเจ็บทางร่างกายของเขาก็หายอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาไม่กี่ลมหายใจ เขาก็กลับสู่สภาวะสูงสุด ผู้ฝึกฝนทุกคนที่นั่นตกตะลึง รวมถึงฉือว่านซุยด้วย สมบัติชนิดใดที่สามารถมีพลังได้ขนาดนี้ ข้าจะคืนแขนของเจ้าให้ ข้าจะรอให้เจ้ามาแก้แค้น ตราบใดที่เจ้ามีความสามารถ ชีวิตของข้าก็จะเป็นของเจ้า ด้วยเหตุนี้จางลั่วเฉินจึงเลิกสนใจฉือว่านซุยที่ตกใจอยู่ เขาถือร่มแปะมังกรในมืออีกข้างหนึ่ง และถือกระบี่โบราณเฉินหยวนในมืออีกข้างหนึ่ง และพุ่งเข้าสู่ภาพลวงตา เด็กหนุ่มเป็นคนหุนหันพลันแล่นมาก ก็ได้ ข้าจะบ้ากับเจ้าอีกครั้ง เสี่ยวเฮยสยายปีกและบินเข้าไปในภาพลวงตาด้วย เห็นได้ชัดว่าพร้อมที่จะไปสู่จุดจบกับจางลั่วเฉิน นักพรตเต่าตัวน้อยอัศจรรย์ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ข้าจะถือว่ามันเป็นความท้าทายแล้วกัน วันนี้ข้าจะสร้างพายุด้วย เซี่ยเฉิงจื่อ ฉือว่านสุย และหนูปีศาจก็รีบเข้าไปในภาพลวงตาเช่นกัน เย่หงเลยต้องการเข้าไปด้วย แต่สตรีพันดาราหยุดนางไว้ เจ้าเป็นปรมาจารย์เซียนเสน่ห์นี่ ดังนั้นเจ้าจะเข้าไปทำไม ตามข้ามา เราจะไปหาคนของโลกสวรรค์ที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เจ้าสามารถเรียนรู้บางสิ่งได้เช่นกัน สตรีพันดาราตัดสินใจเข้าร่วมด้วย เนื่องจากนางต้องการความท้าทายหรือเพราะนางพบว่ามันน่าสนใจ ภายในค่ายกลมนต์เสน่ห์ ผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่ของโลกคุนหลุนตกลงไปในแอ่งเลือด บางคนถูกคนแคระถือขวานรบก้าวเข้ามา บางคนอยู่ในลมหายใจสุดท้าย คนอื่นๆเสียชีวิตจนหมดสิ้นและกลายเป็นซากศพที่แตกหัก เกาะนี้ กลายเป็นโลกที่ไหม้เกรียม มันถูกปกคลุมไปด้วยเลือดและน้ำตาจากโลกคุนหลุน พวกเขามาพร้อมกับขวัญกำลังใจอันสูงส่ง โดยมุ่งมั่นที่ยึดโรงฝึกของโลกคุหลุนกลับคืนมา แต่หลังจากบุกเข้าไป พวกเขากลับพบว่ามีคนของโลกสวรรค์กลุ่มใหญ่กำลังรออยู่ พวกเขาทั้งหมดเป็นราชาเซียนและมีมากกว่า10 เท่า กับดัก นี่เป็นกับดักที่โลกสวรรค์สร้างขึ้น ผู้ฝึกฝนในโลกคุหลุนไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้เลย ดังนั้นชือคุหลุนจึงติดต่อกับวิญญาณเซียนของนักบวชเสวีหมีเซิ่งเซิงอย่างรวดเร็วเพื่อเปิดใช้งานทุกชีวิตเท่าเทียม ตราบใดที่มันเปิดใช้งาน อย่างน้อยพวกเขาก็จะสามารถตอบโต้กลับได้เพื่อให้คนส่วนใหญ่หลบหนีได้ แต่พลังศักดิ์สิทธิ์ของนักบวชเสวีหมีเซิ่งเซิงไม่ปรากฏขึ้น ทุกชีวิตเท่าเทียมก็จะไม่เกิดขึ้นเช่นกัน หากปราศจากการสนับสนุนนั้น พวกมันก็เหมือนกับหิ่งห้อยเมื่อเปรียบเทียบกับดวงจันทร์เมื่อต้องสู้กับโลกสวรรค์ พวกเขาถูกบดขยี้ความพ่ายแพ้คือความจริง ผู้เชียนฝานถูกกดดันภายใต้ตะข่ายสายฟ้าโดยราชาเซียนทั้งสาม สีดำไม่เกรียมเขาคุกเข่าลงครึ่งหนึ่งและตะโกนว่า ถ้าทุกชีวิตเท่าเทียมถูกเปิดใช้งานข้าจะสามารถฆ่าพวกเจ้าทุกคนด้วยอาวุธของข้าได้อย่างแน่นอน เอลสาวแสนสวยในชุดสีน้ำเงิน หัวเราะเบาๆ <laughs> ไม่มีท่าอะไรทั้งนั้นแหละ การฝึกฝนคือทุกสิ่ง มีเพียงผู้อ่อนแอเท่านั้นที่จะมอบความหวังทั้งหมดให้กับทุกชีวิตเท่าเทียม เพื่อเอาชนะศัตรูของพวกเขา หากเจ้ามอบวิชาการฝึกฝนและวิชาเซียนของเจ้า ข้าสามารถช่วยข้าเจ้าอย่างไม่เจ็บปวดได้ ในระยะไกล ใกล้เทียนเจียวถูกแทงที่หน้าอกด้วยอาวุธเซียนหมื่นอัคระและตอกตะปูลงกับพื้น เลือดไหลออกมาจากอาการบาดเจ็บของนาง และหยดลงสู่พื้น ราชาเซียนเทวดากำลังค้นหาวิชาการฝึกฝน และวิชาเซียนของนาง และซักถามนางเกี่ยวกับความลับเกี่ยวกับโลกคุนหลุน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ